ครับสวัสดีครับ EP นี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่อง เสาสำเร็จรูปนะครับ เวลาเราซื้อวัสดุก่อสร้างนะครับ ส่วนมากก็เราก็จะมีร้านที่เราไว้ใจ ที่เราซื้อนะครับร้านวัสดุก่อสร้างที่ผมซื้อนะครับ เสาสำเร็จรูป ที่ผมสั่งประจำนะครับ เวลาเราสั่ง เราก็ต้องมั่นใจว่าเขาใส่เหล็กได้มาตรฐานนะครับ คราวนี้ผมก็ได้สร้างบ้านมา หลังนี้นะครับบังเอิญว่าลูกค้า เปลี่ยนแปลงนะครับอยากจะเอาเสาออกนะครับ พอดีเสามันอยู่กลางบ้านเกะกะ ผมก็เลยได้ทุบออกนะครับ ทุบออกแล้วก็บังเอิญมีเหล็ก ผมก็เลยถ่ายรูปให้ดูนะครับ ว่าร้านที่มีความเชื่อถือ ใส่เหล็กยังไงให้เรานะครับ เป็นเหล็กข้ออ้อย10 มิลนะครับ เวลาเราสั่งก็ต้องได้10 มิล แต่ตอนนี้เชื่อถือได้ผมก็เลยซื้อเป็นประจำนะครับ ร้านอยู่บ้านโคกสำราญ อำเภอ เลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ชื่อร้านทรัพย์ประเสริฐ อยู่ ตรงข้ามกับสนามบินเลิงนกทานะครับ ถ้าใครสนใจ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ทางร้านแปะลิงก์ให้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ชื่นชมร้านเขานะครับ ก็เชื่อถือกันมานานผมซื้อ ร้านนี้มาเป็น10 ปีแล้วครับตั้งแต่ผมมาอยู่บ้านใหม่ๆก็ ตั้งแต่รุ่นพ่อแกจน ตอนนี้ก็รุ่นลูกแล้วครับ ก็ยัง หล่อเสาได้มาตรฐานนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ดู ภาพที่ผมทุบได้เลยนะครับหลังคลิป ที่ผมพูดนะครับ ชมได้เลยครับสวัสดีครับ นี่ครับก่อนที่ เราจะรื้อออกนะครับปกติแล้วเหล็กก็ไม่ได้ถักนะครับ คราวนี้เราต้องถักเหล็กซะก่อนนะครับเป็นทะแยงมุม แล้วค่อยรื้อเสาออกนะครับ เมื่อก่อนมีเสาเราก็ไม่ต้องรื้อ เสาที่สั่งก็คือ ติดแผ่นเพจมาด้วยนะครับทางร้านบริการติดแผ่นเพจ ก็จะบวกเพิ่มนะครับ เชื่อมแผ่นเพจเราก็ไม่ต้อง มาเชื่อมอีกนะครับได้มาตรฐาน ไม่ต้องมาโบกปูน ซ้ำนะครับ ระยะปอกก็15ห่าง15เซนติเมตรนะครับได้มาตรฐานตาม วิศวกรออกแบบนะครับ เป็นเหล็กข้ออ้อย10มิลแล้วก็ ตรงกลางจะเป็นเหล็ก3หนนะครับ ทั้งหมดคือมีอยู่5เส้นนะครับ เนี่ยทางร้านทำได้มาตรฐานดีมากครับภายใน เชื่อถือได้ครับ แล้วก็ทางร้านก็ไม่เชื่อมนะครับ มัดเอานะครับ เนี่ยแผ่นเพจจะอยู่ตรงหัวเสาพอดีนะครับเวลาเราเชื่อมเหล็กก็จะง่าย ไม่ต้องมาตัดหัวเสานะครับ แต่เวลาเราเทดินเราต้องเท ดินพื้นให้ได้ระดับเป๊ะๆนะครับ จะได้ไม่ต้องลองนี่ครับ สวยงามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ